สวัสดีครับคุณหนู ถึงเวลาดูกล้วยหอมจอมซนแล้วครับ
มอร์แกนกำลังเก็บใบไม้ที่ร่วงเพื่อนำไปกองรวมกัน
เฮ้ย กระสอบเกือบเต็มแล้ว ฉันว่าฉันควรจะกลับบ้านไปหาอะไรเย็นๆดื่มหน่อย แล้วค่อยกลับมาทำงานให้เสร็จดีกว่าตอนนี้
เอ็มมี่กำลังจะไปหาซื้อของเข้าบ้านอยู่พอดี
ว้าว เราต้องซื้อของเยอะแยะเลย ผงทำเยลลี่เค้กน้ำผึ้งส้มขนมปังผลไม้ โอ้ตายจริง ฉันลืมหยิบตะกร้าช้อปปิ้งมาสนิทเลยสิโอ้ยฉันเห็นจะต้องกลับไปเอาตะกร้าช้อปปิ้งที่บ้านก่อนละเนี่ย อุ๊ย โหใครมาทิ้งถุงใบเบอเริ่มไว้ตรงนี้นะ อืม มีแต่ใบไม้เน่าๆเต็มไปหมดเลย เฮ้ นี่มันถุงนี่นา ใช้ใส่ของช้อปปิ้งได้พอดีเลยอะ
นี่ยังไงเอ็มมี่เค้กน้ำผึ้งของเธอนะ โอ้ไม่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 ใช่ส้มกับขนมปังผลไม้
เออ ดีมากเลยล่ะ ขอบคุณมากนะหนู ของเนี่ยใส่ในถุงช้อปปิ้งใบใหม่ของฉันได้พอดีเลย
สวัสดีหนู สวัสดีเอมมี่
สวัสดีกล้วยหอม
ฉันช่วยพวกเธอได้มั่งไหมเนี่ย
อ่าเราอยากได้ฟักทองนะหนู
และเอาฟักทองลูกใหญ่ๆเลยนะหนูนะ
โอ้ไม่มีปัญหา
ดี
ถุงช้อปปิ้งของเอ็มมี่หนักมาก เมื่อเธอกลับมาถึงที่สวนสาธารณะ เธอจึงหมดแรง
ฮะไหนขอดูหน่อยสิ อ๋ออ๋อแย่แล้วหนูเจ้าเล่ห์ลืมใส่ผงทำเยลลี่มาให้ฉันด้วย ทีนี้ต้องเดินกลับไปที่ร้านอีกทีนะสิ ฉันว่าฉันควรทิ้งถุงช้อปปิ้งไว้นี่ดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
และขณะนั้นเองมอร์แกนก็กลับมาหลังจากไปหาน้ำดื่มเสร็จ
อืม ตลกดีนะ ถุงใส่ใบไม้หนักขึ้นได้ยังไงเนี่ย นี่อะไรอะฮะ โอ๊ยใบไม้ฉันกลายเป็นอาหารอร่อยหมดเลย บางทีถุงนี้อาจจะเป็นถุงวิเศษก็ได้ และถ้าฉันจะลองอธิษฐาน บางทีฉันอาจจะได้อาหารอร่อยอีกจนเต็มถุงก็ได้ คอยดูถุงวิเศษถุงวิเศษช่วยหน่อยนะ หาอาหารอร่อยมาให้ทีถุงวิเศษ
มอแกนมาทำอะไรอยู่นะบีหนึ่ง
ไม่รู้สินะบีสอง
ไม่เห็นมีอะไรเลย บางทีฉันน่าจะเอาใบไม้ใส่ในถุงนิดหน่อยแล้วก็เดินไปหาที่อื่นสักพักหนึ่ง เอาละ นี่ ถุงวิเศษช่วยฉันหน่อยนะ หาอะไรมาให้ฉันกินกับน้ำชาด้วย
กุย นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
ฉันกำลังคิดอยู่นะบีสอง
ได้เวลาแกล้งหมีแล้ว เราเอาอะไรใส่ในถุงวิเศษ
เร็วเถอะ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนัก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 นะโดนไปโดนดีกว่า
ว้าย กลับมาแล้ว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 
โอ้ยใบไม้ฉันตอนนี้กลายเป็นฟักทองไปแล้ว ถุงเนี่ยวิเศษจริง ๆ ด้วย
โอ้เราหลอกสำเร็จแล้วล่ะบีหนึ่ง
เราหลอกเก่งจังเลยนะบีสอง
อยากให้ลูลูกับเอมมี่มาเห็นด้วยจังเลย
โอ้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 
โอ้ยเขาเอาฟักทองของเราไปด้วยละบีสอง
ตามเขาไปดีกว่าบีหนึ่งไปเร็ว
ไปเลยไปเลย ยุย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 เร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ดดดดอ๋อตายแล้วถุงช้อปปิ้งของฉันหายไปไหนแล้วล่ะ
ลูลูฉันไปเจอถุงวิเศษเข้าวะ
อ๋อ อ๋อถุงวิเศษเหรอ
ฉันใส่ใบไม้เข้าไปในนี้นะลูลูแล้วฉันก็ท่องคาถาวิเศษปรากฏว่ามีอาหารเยอะแยะเต็มถุงเลย
โอ้ยมอแกนเหลวไหลจริงๆเลยจะมีที่ไหนถุงวิเศษน่ะ
มันเป็นเรื่องจริงนะคอยดู ถุงวิเศษถุงวิเศษ ทำอะไรให้ฉันอย่างหนึ่งสิ เอาอะไรก็ได้จากต้นไม้ให้ฉันหน่อยตอนนี้เราก็ต้องไปที่อื่นก่อนนะลูลูเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลถ้าเรามองมันอยู่มันอาจจะเอาแอปเปิลไม่ก็มะนาวหรือว่าส้ม
โง่จริงๆเลย
เอาอะ
เร็ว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 เอาละเรียบร้อยแล้ว
หาอะไรจากข้างนอกดีกว่านะ บี สอง นะ
ดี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 ไปเลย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 
เห็นไหมมันเป็นถุงวิเศษจริงๆแล้วตอนนี้มันก็เต็มไปด้วยอุ้ยโอ้ย
ใบไม้
โอ้ยฉันขอให้มันเอาของอะไรก็ได้จากต้นไม้แต่ฉันนึกว่ามันจะเป็น
โอ้ยถุงช้อปปิ้งของฉันหายไปพร้อมกับอาหารทั้งหมดที่เพิ่งซื้อแล้วก็มันอยู่นี่เองนะเหรอ
เอ้ย
เนี่ยเหรอถุงช้อปปิ้งของเธอ
นี่มันถุงวิเศษของฉันสักหน่อยนะ
มันเป็นถุงช้อปปิ้งของฉันต่างหาก
แต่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 
อ่ะนี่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 ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
พวกพวกพวกเจ้าเล่ห์นี่พวกเธอเอาใบไม้ใส่ข้างในถุงนั่นเอง
ใช่แล้วฉันก็เอาอาหารที่ซื้อใส่ไว้ในถุงนี้ด้วย
ใช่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 เราก็มีนะ
เอ้ยยังไม่ได้หรอกกล้วยหอม
อ้าว
ไม่ได้จนกว่าฉันจะทำซุปฟักทองอร่อยอร่อยสำหรับทุกคนเสร็จซะก่อนไงเล่า
ใช่แล้วเรายังมีส้มกับขนมปังผลไม้เป็นของหวาน
และในที่สุดก็รู้ว่าถุงวิเศษใบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงและทุกอย่างก็จบด้วยดีในที่สุดค่ะ
เรื่องราวสนุกๆของกล้วยหอมจอมซนยังมีอีกนะครับติดตามชมตอนต่อไปให้ได้สำหรับวันนี้ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูสักนิดว่าดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับสวัสดีครับ